427 นะครับ2ขาใหญ่นะครับ Stronger ความหนา 2 มิลมาในลายรับปีใหม่ Kevlar สลัดสีขาวเฉพาะตัวตามนี้ครับ สินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน QR code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ 427 นะครับ2ขาใหญ่นะครับ Stronger ความหนา 2 มิลมาในลายรับปีใหม่ Kevlar สลัดสีขาวเฉพาะตัวตามนี้ครับ หาพื้นที่โล่งกว้างนะครับ รอบนะครับ เดี๋ยวเพิ่มแรงส่งนะครับเมื่อกี้ขว้างเบาไป มาแล้วสวยๆครับ หน้ากล้องปุ๊บโอเค ลายเดิมครับผ่าน428นะครับลายเฉพาะตัวสลัดสีขาวตามนี้ครับ มาแล้ว ใกล้กล้องครับโชว์อีกรอบนะครับ ย้อนมาย้อนมาย้อนมาปุ๊บโอเคสวยงามหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับ สินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน QR code นะครับเดี๋ยวพี่ปุ๊แปะไปให้ชมคลิปสอนก่อนเล่นครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ